ยัตถาวาริวหังปุราปาริปุเรติสังขปา ห้วงน้ำที่เต็มเปี่ยมย่อมยันสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านให้แล้วแก่โลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขอสิ่งที่ท่านปรารถนาตั้งไว้ คิมปะเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยพลัน สัพพีปุเรติสังขปา ขอความดำริทั้งมวลจงบริบูรณ์ จันโทปรณโสยัตถามณิโชติรโสยัตถา ประหนึ่งพระจันทร์เพ็ญ และดุจมณีโชติรสฉะนั้น สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอ อันตรายทั้งมวลอย่าได้มี สัพพะโลโกวิวัชชตุ ขอสัพพะโลกจงพินาศ มาเตววัตวันตรายโย ขออันตรายทั้งมวลอย่าได้แผ่วพานท่าน สุขีคายุโก ขอท่านจงมีสุขมีอายุยืนยาว อภิวาทนาสีลิสมิจังวุฒาปจายโน
เอาครับ
จัตตาโลธัมมังวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
นาฬิกา
ธรรมสี่ประการคือ
เวลาเที่ยงครึ่ง 40แล้ว
อายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหว้
ขอนิมนต์นักเณรทุกรูป
ประพฤตินอบน้อมต่อผู้แก่เป็นมิตร
นุ่งสบงสวมจีวร
ภวันตุสัพพมังคลา
รองผ้าให้เรียบร้อย
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวทา ขอเทพยดาทั้งมวลจงรักษาท่าน
นุ่งสบงสวมจีวรรองผ้าให้เรียบร้อย
สัพพพุทธานุภาเวนะ
มุ่งหน้าเข้าสู่ ศาลาธรรมได้แล้วเจ้าค่ะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ
นิมนต์เลยครับขึ้นมาเลยอยู่ข้างล่างเห็นเดินไปเดินมา
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง
ดูให้สวยงามครับกระจายกันเหลือเกิน
สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง
นิมนต์ครับขึ้นมาเลยเสร็จแล้วขึ้นมาเลย
สัพพะสุขี
ไม่ต้องเข้าแถวก็ได้ครับขึ้นมาเข้าอยู่ข้างบนจัดอยู่ข้างบนเลยครับ
ภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ
อากาศข้างบนเย็นสบายพัดลมเย็นฉ่ำเลยถึงฟ้าฝนมาอีกแล้ว
สาธุ